ห้า เหตุผลทำไมคนรวยเปิดบริษัท เหตุผลแรกค่ะ การจดทะเบียนบริษัทจะช่วยในเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือ การเป็นบริษัทจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าการประกอบกิจการในนามบุคคลธรรมดาค่ะ และเหมาะกับการขยายธุรกิจ ข้อที่สองค่ะ การจดทะเบียนบริษัทจะจำกัดในเรื่องของความรับผิดชอบ หนี้สินของบริษัทก็จะแยกออกจากหนี้สินของเจ้าของธุรกิจ เจ้าของธุรกิจไม่ต้องรับผิดชอบด้วยทรัพย์สินส่วนตัว ข้อ สาม ค่ะ เสียภาษีน้อยลง บริษัทเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลสูงสุดในอัตราร้อยละ ยี่สิบ ส่วนบุคคลธรรมดาจะสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อ สี่ ค่ะ สามารถระดมทุนได้ง่าย การประกอบกิจการในรูปแบบบริษัทสามารถระดมทุนจากนักลงทุนได้ง่ายกว่าบุคคลธรรมดา ข้อ ห้า ค่ะ การจดทะเบียนบริษัทก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี บริษัทดูมีความเป็นมืออาชีพมากกว่าบุคคลธรรมดา สำหรับเจ้าของธุรกิจที่ต้องการจดทะเบียนบริษัทเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับของแถมกว่า ยี่สิบเจ็ด รายการ ทักหาทีมงานเพื่อรับสิทธิ์ได้ที่เพจ Way Solution หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ เก้า สี่ สอง สี่ หก ได้เลยค่ะ เรื่องบัญชีภาษีมั่นใจ Way Solution